โอเคครับวันนี้ผมจะมาเล่น skin ของ Annette นั่นเองนะครับ Annette ไอติมอะไอศครีม เป็น skin ที่เพิ่งได้มาเมื่อวันนี้เลยนั่นเองนะครับ มาเล่นตอนตีห้า ตอนหกโมงนั่นเองนะ มา แน่นอนว่าตำแหน่ง Roaming Support บอกเลยว่า Annette เนี่ยจากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ย เป็นเป็นตัวที่ ค่อนข้างปั่นป่วนได้ดีนะ คือสร้าง damage แบบต่อเนื่อง ไว้กวนศัตรูกวนชาวบ้านนั่นเองนะ มา มา ก่อนอื่นก็ต้อง ไปเช็ค red ก่อน เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับมีการปะทะกันแล้วครับ แล้วเพนเข้ามา แล้วจังหวะนี้ครับเก็บ first blood ไปได้ครับผมโดยแอนเนตของเรานั่นเองนะครับ มาต่อ อ่า แล้วจังหวะนี้ครับ เข้าไปหลอยเทวนัทนะ ไม่ให้เพิ่มเลือด แล้วจังหวะนี้ นี่ไง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้สวนกลับมา โอ้ยโอ้ยทำไมมันเยอะจัง โอ้ยทางซ้ายทางขวาเลย เอาแล้วครับ โดน slow โอ้ย มาหลอด แล้วจังหวะนี้ครับเพนเข้าไปแล้วครับ ว่ายังไงครับ เอาออกมายังไงเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้าไป มึงเข้าไปแล้วมึงออกมาทำไมวะเพื่อน เอาแล้วจังหวะนี้ครับเพนเข้าไปอีกเรียบร้อยครับ เก็บมาหลอดไปได้ มีอะไรต่อไหมครับ อือหือเหมือนจะไม่มีนะ เอาแล้วเป็นซาต้านะครับที่เก็บวิลล่าไปได้ครับ โอ้โห ถือว่าทำได้ดี และจังหวะนี้ครับ น่าจะมาเก็บบังกรต่อ เอาละ ได้อาบิโซดากอนไปครับ โอ้เป็นซาต้านะครับที่เก็บโอเมนไปได้นะ ดูเหมือนว่าจะช่วยกันลุมตืบโอเมนกับแพนด้านั่นเองนะ อ่า มาดิ มาดิ ตอดไปครับ skill เราใช้ได้รัวๆเอาแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โห flicker ออกไปก่อน โอ้โห โอ้โห กด ulti โอ้ย timing เป๊ะมากนะ แต่ว่ากูไม่รู้จะ timing ไหนต่อแล้วแหละ โอ้โหชิบหายเอาเรียบร้อยครับ เป็นซาต้านะครับที่เก็บมาหลอดไปได้ และจังหวะนี้ครับสลิมก็เก็บตัวของชาลอตไปได้เหมือนกัน เอาเรียบร้อยครับ เป็นซาซาต้านะ double kill เก็บเทวนัทไปได้ครับ โอ้โห แม่ บวกกันยับว่ะ แค่แค่หนึ่งนาที ใช่ป่าวะ แค่สามนาที ล่อไปแล้วเจ็ดเจ็ด ล่อไปแล้วสิบตัว เออ อ่ะ ในเกมนี้เราจะออกมาเป็น ล้างนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าดูทรงแล้วมาหลอดโดดบ่อยวะ <laughs> พอมันโดดมาปุ๊บเราก็กดล้างปั๊บนั่นเองนะครับ พอล้างเสร็จปุ๊บเราก็จะกดท่าไม้ตาย อ่า มันจะทำให้มาหลอดเนี่ย พอมันเข้ามาอยู่ใน ในวงของเราปุ๊บเนี่ย มันจะต้องติดสถานะแน่นอน อ่าทำให้มันเนี่ยหนีไม่ได้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะ โอ้โห เป็นการคำนวณที่แบบเป๊ะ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 เลยนะ แม่
An enemy has been defeated.
โอเค อ่า Annette เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเดินนะ เป็นตัวที่ ถ้าได้ปั่นป่วนหลายๆ หลายๆที่เนี่ย น่า น่าจะสนุก
ไปแล้ว super creep
อ่า แน่นอนว่า เราก็เล่นกับมาลอดไป นี่ไง โอเคครับ ตอนนี้นะครับ วีล่ามาด้วยนะ เอาดิ อ่ะ ป่วนๆไป เอาครับ ขึ้นไป อันแน่ วีล่า วีล่า <laughs> ปล่อยมันไปก่อน แล้วจังหวะนี้ครับ สองตัวเลยนะ กับเทลนัทนะ มันจ้องจะเล่นป้อมเรา
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอา สลิมโดดมาอย่างนั้นจะรอดเหรอเพื่อน โอ้โห ดีนะ flicker ออกไปแล้ว แล้วจังหวะนี้ครับ มาหลอดช็อกเข้ามา เรียบร้อยนะครับ เป็นซาต้านะครับ ที่เก็บเทวนัทไปได้ แล้วมีอะไรต่อครับ ผมกดล้างไปหนึ่งที แล้วจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ติดหัวใจ โอ้ยโอ้ย เกือบตาย โอ้โห
ของเราถูกโจม
โอ้ ชาลอตครับ เก็บ เก็บ double kill นะ เพนกับ ฟูก้าไปแตกให้ชาลอตสองตัวเลยนะ โอ้โห พวกมึงสู้เอาเอาชาลอตไม่ลงได้ไงวะเนี่ย คือมันยังไม่เก่งอะไรเลยนะ ชาลอตตอนเนี้ย เอาไม่ลงได้ไงวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค กลับบ้านก่อนครับ พอตรงข้ามได้ Dark Slayer อะไรนะ ถ้าจะตึงอยู่ อึ๊บ หาที่นั่งดีๆ อุ้ย อุ้ย มาหลอดคนนี้ แม่ นี่ไง หลบหลบ <laughs> มา skill ของ Annette ก็ดีอยู่นะ ผมว่ามันป้องกันได้ดีเลย อะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะเว้ย วิ่งไวๆมาแต่ไกลเลย เอาสวรรค์เกรง เอ้ย ชาลอตมันมาว่ะ แล้วเทลนัทอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อะไรจ๊ะ อะไรเจ๊ะ
ของเราถูกโจมตี
เออ อยู่อยู่ โอ้อยู่สองเลย อยู่สามเลย อะไรอะไร ไม่โดน ไม่โดน <laughs> วนมาหลอดได้ดีนะตัวเนี้ย นี่ไง ตอดไป เอ้ย ตอดไป ตอดไปครับ คือผมบอกเลยว่าผมอัดปุ๊บเล่นปั๊บเลยนั่นเองนะครับ พอได้มาปุ๊บเนี่ยผมอัดเลย นะสำหรับตัวเนี้ย เกมเดียวครับ ไม่มี ไม่มีทก ไม่มีเทคสองนะ เออ ดีไม่ดีก็เอาลงหมดแหละ เกมเนี้ย เอาแล้ว แล้วจังหวะนี้ก็มาหลอดช็อกไปครับโดนเพน แต่ว่า มีอะไรต่อไหม ซาลิม ซาลิมวิ่งตามไปแล้ว แต่ว่ามีโอเมนอยู่ ชาลอตก็อยู่นะตรงหน้าเราเนี่ย เช็คไปก่อนครับ โอเค ขึ้นไปแล้ว โอ้โห แล้วแพนด้าโดนนะ มา จากนั้นเราก็จะมากดดันฝ่ายตรงข้าม กดดัน carry โอ้โอ้โอ้แต่มาลอดมันมา อะไร มาลอด อะไร เอ้ย กูโดน เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ เด้ง มีอะไรต่อไหม ไม่มีนะ <laughs> ชิล ได้ป้อมครับ เอาโอ้โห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 มาลอด ตกใจหมด มัน มันช็อกหนีเลยว่ะ
Your tower has been destroyed.
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเน็ตกูเป็นไร เอาแล้ว
ออกไปแล้ว
เอาสวยครับ ซาต้าเก็บวีล่าไปได้ครับในจังหวะนี้ ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับ legendary ไปแล้วนะสำหรับซาต้า แล้วจังหวะนี้ชาลอตมันจะเอาผม แล้ว อื้อหือมันมาพร้อมโอเมน ผมกดหนีแล้วครับ โอ้โห ผมค่อนข้างเสียวสลิมนะ คือมันโดดใส่ มัน skill โดดใส่ เอ่อ ฝ่าย ฝ่ายศัตรูนั่นเองนะ โอเคครับผมรีเน็ต รีเน็ตแป๊บนึง โอเค มือถือผมเนี่ย พูด พูดกันตามตรงเลยว่า เป็นมือถือที่ อ่า สัญ อ่า เล่นไปเนี่ย สัญญาณเน็ตเนี่ยไม่ค่อยจะดีนะ รับสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี เออ จากที่ผมได้ลองเล่นมาหลายเดือนเดือน หลายเดือนเนี่ย รับ รับสัญญาณเน็ตไม่ดี รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ช้า อืม
เรียก Dark Slayer ออก
หากเทียบกับ อ่า Snapdragon เนี่ย ผมว่า Snapdragon ดีกว่า นะ น่าจะเป็น Dimensity แหละมั้ง ของผมอะ แต่ว่าผมว่า Snapdragon ดีกว่า จากที่ผมได้ลองใช้มาหลายๆเดือนเนี่ย เอาดิ มึงมาดิ ตอดไปเรื่อยๆครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ไง
An enemy has been defeated.
ตอดไป
An enemy has been defeated.
ก็ตอดไป อืม เจอมาหลอด นั่นแน่ หลบครับโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงติดแล้ว มันติด skill เรานะเมื่อกี้หนีไม่พ้นละ
Enemy has been defeated.
เรียบร้อย มาหลอดนะ ช็อกมาปุ๊บนี่เราต้องกด ulti สวนเลย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่โดน skill ของมาหลอด โอ้บอกเลยชิลจัด
Tower.
ยืน fight กับมาหลอดได้ชิวๆนะ เอ้าแล้วเพนครับเข้าไปในป้อมเขาจังหวะนี้ก็สวยเลยได้ป้อมด้วย ว่ายังไงครับมีอะไรต่อไหมแน่แน่ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ชาลอตเริ่มบทบาทเริ่มน้อยแล้วนะ เพราะว่า เจอทีมผมนี่กดหนักเลย มาแล้วมาลอดมาอีกแล้ว ด้านซ้ายมีครับ แล้วจังหวะนี้อ้าวซาตาบินตกครับแต่ว่ายังมีแข็งและจังหวะนี้มาลอด ช็อกมาแต่ว่าผม flick ออกนะ flick flick เข้าพูดผิดผม flick เข้าไปนะ
Enemy has been defeated.
และจังหวะนี้ครับเป็นสลิมนะครับที่เก็บมาลอดแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโดนวีล่า combo เข้าไปอยู่เลยและจังหวะนี้โอ้โหเพนเข้าไปเก็บ เพนเพนเพนยังเก็บวีล่าได้อยู่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับชีวิตของเขาที่โดน shutdown เข้าไปนั่นเองนะโอ้ ยังอุตส่าห์เก็บสองได้อยู่นะเพนถือว่าใช้ได้เลยนะได้ carry แล้วก็ได้ mage นะ อ่าแล้วจังหวะนี้ครับมีการปะทะกันครับโอ้แพนด้าปะทะกับชาร์ลอตแล้วชาร์ลอตยังตามอยู่แล้วจังหวะนี้โอ้โหลำดาวก็ชายแฉกแฉกว่ายังไงโอ้โหยังยังตามอยู่นะ แพนด้ากูวิ่งหนียังไว
An ally has been defeated.
โอเค ลืมตาขึ้นมาเราก็ ไปหาแฟนศัตรู เก็บคลิปครับ อ่า ไม่มีใครตีดรักซ์เรเยอร์ แล้วก็เช็คเช็คเช็คแถวแถวนี้ไปก่อน ไม่เจอใครนะครับถ้าเจอเนี่ยมันจะมีเสียงตึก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 ประมาณนึงอ่ะอ่า เสียงโดนอ่ะ
An ally has been defeated.
เกมนี้เราตัดน้อยหน่อยนะครับคุณผู้ชม อ่า โลมที่เดินไปทั่วทีปตัวแลนเนาะ <laughs> เงินอยู่ที่ไหนเก็บไว้หมด <laughs> ก็นะ ก็มันไม่มีคนมากัน เราก็ต้องไปกันเอง เพราะบางทีทีมเรามันลืมหน้าที่ตัวเอง เอาแล้วจังหวะนี้มาลอดช็อก ผมกดอันติครับ แล้วเขาติดเห็นไหม เขาติดเห็นไหมเห็นไหมมันออกยากกว่าเดิม แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงยังตามอยู่เรียบร้อยครับเก็บมาลอดไปได้แล้วโดย triple kill ของเพน โอ้โห งานนี้สวยงามมากครับ ฝ่ายตรงข้ามลวกไปสี่นะ มีอะไรต่อไหมครับ เหลือโอเมนนะ โอเมนน้อย มึงต้องโดนกูตอด มึงต้องโดนกูตอดแล้ว นี่ไง ต่อ damage ไป มาทางซ้ายแน่นอน นั่นไง อืม อ้าวแล้วจังหวะนี้ นี่ไง เด้งไปเพราะหนุ่ม แล้วเรียบร้อยครับ จบเกมไปนะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะ โอ้โห แล้วจบอย่างสวยเลยช็อตนี้ แม่ Victory ไปครับ เกมนี้ก็ห้าดาว เอ่อ ได้หนึ่งดาว ขึ้นสิบห้าดาวแล้วนะสำหรับ Conqueror แล้วก็ได้เหรียญทองด้วย โอ้โห สวยๆเลย อ่า คนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็จะเป็นซาตานั่นเองนะ แม่ โอ้โห เก็บไป สิบเอ็ด ตัวเลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไป